ถ้าไม่มาเปิดดูร้านค้าบนเว็บ PB เนี่ยก็ไม่รู้เลยว่ามันจะมี OA-93 Prime อยู่นะครับลายก็อย่างที่คนดูนะครับเห็นนั่นแหละครับสวยงามเลยนะครับลายไทยนั่นเองโอ้โหคือแบบ เฮ้ย อันนี้นี่คืออีกสิ่งหนึ่งหรือเปล่าที่ GM ไม่ได้บอกกับผู้เล่นนะครับว่าเอ้ยมันมี OA ลายนี้มานะแต่ว่านะครับไม่รู้ว่ามีคนสนใจหรือเปล่าแต่ว่าผมคนหนึ่งอะได้เป็นคนที่แบบเฮ้ยสนใจอ่ะต้องเล่นแล้วอะไรอย่างนี้ต้องเล่นต้องเล่นเนี่ยครับกดมาที่ ร้านค้าบนเว็บนะครับหลังจากนั้นเนี่ยกดที่แคตตาล็อกครับ แล้วก็กดคลิกเข้ามาครับ กดตรงนี้เลยนะครับนี่ OA มันจะอยู่หน้า6นะครับ OA มันจะอยู่หน้า6เนี่ยเราก็กดคลิกเข้าไปได้เลยนะครับโอ้โหคือแบบ ผมนี่แบบเกือบพลาดเลยเพราะผมพลาดไปหลายรอบแล้วก็ไม่รู้นะครับผมก็จะไม่พลาดที่จะไม่เล่นมันนะครับผมนี่ก็คือ OA-93 นะครับ Prime นั่นเองโอ้โหนี่ครับ ความสวยงามเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับแต่เอาเป็นว่านี่สำหรับผม คือมัน ผมชอบลายแบบไทยอยู่แล้วแล้วก็คือดำตัดทองทองตัดดำอะไรเงี้ยโอ้โห ผมชอบอยู่แล้วนะครับ <laughs> ไม่พลาดที่จะไม่เล่นนะครับต้องเล่นนะครับผมต้องเล่นนะครับมา OA เล่นฉายาอะไรดีวะเนี่ย พูดตรงๆเลยว่า OA นี่เป็นฉายาที่ ผมนี่ไม่รู้จะใส่ฉายาอะไรกับมันดีนะครับแต่เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปลองในเกมก่อนละกันนะครับผมไปครับ นี่ครับ OA ครับผมไม่รู้นะว่าผมเคยทำคลิปหรือเปล่าถ้าผมเคยทำคลิปเนี่ยคนดูก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะเพราะว่าผมก็จำไม่ได้แล้วทำคลิปมาเยอะนะครับจริงๆ <laughs> แต่ถ้าทำไปแล้วก็เอาเป็นว่าทำใหม่แล้วกัน <laughs> แต่สวยไงนะครับ นึกถึงไอซีรีส์ซองควงไอเอราวัณเลยที่ผมทำคลิปไป เมื่ออาทิตย์สองอาทิตย์ก่อนเนาะถ้าจำไม่ผิดนะ โอ้โห สวยว่ะแต่ว่ามันไม่มีเอฟเฟกต์อะไรนะครับมันมีแค่ลวดลายนะ กระสุน45นัดครับโอเค ยอดเยี่ยม ไปครับผม headshot อยู่นู้นนะครับนานๆทีมาเล่นปืนเก่าๆก็ดีเหมือนกัน แต่ว่าปืนนี้ก็เป็นปืน meta ในยุคก่อนนะครับ ปัจจุบันก็เล่นได้นะ แต่อาจจะแพ้พรีที7หน่อยนะครับ เช่น headshot อยู่นู้น โอ้โหเข้าหัวเลย เข้าหัวเลย มา Headshot อยู่นู้น แม่ จริงๆฟันโดนตัวก็ได้นะเมื่อกี้มันโดนหัวซะงั้นน่ะ ตาตาแน่เลย <laughs> เฮ้ยทำไมคิดว่าเป็นผมอ่ะผมเล่นกลเนี่ยโอ้ ทำไมถึงคิดว่าเป็นอย่างนั้น หัวแคนมันก็ยิงโหดนะ ยิงโหดมากเลยแหละจริงๆ <laughs> เดี๋ยวตอบแป๊บนึงขอเล่นก่อนเราไม่อยู่ในสถานการณ์ที่ ตอบยากนะครับเรียบร้อย เรียบร้อย โอ้โห โอเอดากอน เฮ้ยจะโดนเหล่าแล้วใจเย็นแม่ ใจเย็นอันนี้ไม่ใช่ตัวผมไม่ได้ไม่ยอม <laughs> ไม่ยอมจริงๆไม่ยอมจริงๆไม่ใช่ไม่ได้เราจะให้ ตัวพี่ท็อปวันเราโดนเหล่าไม่ได้นะครับ ยิมสิงเฮชอตยูโนโอเอนี่มันก็ นานๆทีมาเล่นมันก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวก็สมมติ
Headshot. Double kill.
อ้าวเอาหรือเปล่าล่ะ เอาหรือเปล่า โอ้โห477ครับ อันนี้ไม่ไหวจริงๆเขาถือคู่ไปเลย เอาล่ะเกมก็จบไปก่อนนะครับ
Red team win.
โอ้โห โอเค มาลุยกันต่อ เดี๋ยวก่อนนะ จะลองปาระเบิดสูตรนี้ไม่ได้ปานานยืนตรงนี้ปะเนี่ย ไม่ใช่ปะวะ <laughs> มาดูผิดบอกได้นะ ปาไปก่อนแล้วกัน น่าจะผิดแล้วล่ะเมื่อกี้จริงๆนะ ตรงนี้ล่ะ ตรงนี้ ก็จำไม่ได้ เฮ้ยลงเว้ยแต่ว่ามันคือมันไม่โดนอ่ะมันไม่โดนใครเลยอ่ะ โหพอมาเล่น D7 อ่ะพอมาเล่น OA คือแบบ การคลิกมันคนละแบบอ่ะ D7 มันนิ่งกว่านี้ได้อ่ะ แต่มันก็ไม่ต่างกันมากหรอก เรียบร้อยเด้เรียบร้อยเด้ นี่นาย จะมาทำแบบนี้ไม่ได้นะเว้ยเราไม่ยอมโหทีมเราแม่งเถื่อนเกิน <laughs> ทีมเราแม่งเถื่อนเกิน เดี๋ยวลองไปอีกรอบดิ ใช่ป่าวะเรายืนผิดที่ปะเนี่ย เฮ้ยเรายืนเมื่อกี้นะ น่าจะยืนถูกแล้วล่ะ อยากเจอพี่ตาโอ้โห อย่างนี้เจอพี่ทวันเขาก็ทักว่าเป็นผมหมดแล้วมั้งอย่างเงี้ย เอ้ยไม่หรอกเขาอาจจะยังไม่ อาจจะยังไม่คิดแบบว่าเอ้ยตาแบบคิดว่าแบบเอ้ยท็อปวันคือตาอาจจะยังไม่ใช่เราใจเย็นก่อนอย่าโลกอย่าโลกอย่าโลกบอกกับตัวเอง <laughs> บอกกับตัวเองนะอย่าโลกอย่าโลกเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ปาระเบิดผมก็ปาได้แค่นี้แหละนะครับ เสียดายจังเลย เสียดายจังเลยคือ ทำไมวะ ผมปาได้แค่2จุดผมจำได้แค่นี้แหละ มีบั๊กนี่ชัดมากเลยนะ โอ้โหลูกซอง เข้าหัวเลย ทีมแล้วก็มีลูกซองดูเหมือนว่าเส้นเอจะไม่ค่อย มีคนเล่นเลยอ่ะปาไปเสียเปล่ามากเลย จริงๆนะ งานเข้าแล้วลูกซองมา โอ้ยลูกซองอีกตัวนึงเหรอเอ้ยสองตัวโอ้เรียบร้อยลูกซองมาคู่เลย โอ้โหโอเอผม <laughs> แล้วชื่อเขาคล้ายกันด้วยนะเว้ย เราก็นึกว่าเอ้ยหมดแล้วอะไรอย่างงี้เสียดายมากเสียดายจัง เสียดายจัง เรียบร้อย นายทำได้ฉันเชื่อมั่นในตัวนาย เฮ้ย ไม่เพื่อนกระโจดกันแล้วดูจากเมื่อกี้นะครับจริงไม่เพื่อนกระโจดกันแล้ว นะครับ ไม่เพื่อนกระโจดกันแล้ว ปล่อยโบเกียวเด้อ <laughs> นี่ระเบิดสูตรระเบิดสูตร ปาไปลูกหนึ่ง แล้วที่เหลือเก็บไว้นะครับ เหลือลูกนึงนี่เก็บไว้ก่อน ลูกซองทีมเราช่วยไปงัดกับซองทีมเขาที โอ้เอบนมีนะเว้ย
Double kill. Triple kill. Bomb has been planted. Headshot.
ไม่เห็นนะตัวอะไรวะ102เหรอ อ๋อตัวผู้ชายเหรอ
Chain headshot.
<laughs> เออไอเราก็เก่งมองไม่เห็นนะโอ้โหจบแล้วตาเบลอนะครับมองไม่เห็นจริงๆ
Okay, let's go.
แย่ละ เฮ้ยไปก่อนดีกว่า เฮ้ยกระสุนหลายไอ้มันแบบยังไงคือมันหลายกระสุนเกินนะเมื่อกี้ หลายคนเลยเมื่อกี้ ไปรีฟ้าไปแล้วครับคนดูผมไม่สามารถอยู่ตรงนั้นได้นะครับ
Double kill.
โอ้ยพี่
Headshot.
ถ้าผมไม่ทำแล้วก็จะทำอ่ะ ตาเด้ง เสียดาย เสียดายมาก ถ้าผมไม่ทำแล้วใครจะทำ โอ้โหลูกสอง โอ้โหนัดเดียวเลย บางทีเอบนเขาก็มีคนอยู่เนาะ เราก็ปาระเบิดบ้างแล้วกัน เอ้ยโดนเว้ย โอเคเราปาถูกมาตลอดนั่นแหละแต่ว่า มันเพิ่งโดน เราไม่ได้ปาแย่ขนาดนั้น เราปาถูกแล้วนะครับ สวย อีกคนไปไหนอะ เพื่อนอยู่ข้างล่าง โอ้โห เรียบร้อยผมนึกว่าเสียงโบราคือเขา เพื่อนกูยิงเล่นจ้า <laughs> สรุปคือเพื่อนกูยิงเล่นจ้า โอ้เล่นกัน safe ดีนะพูดถึง คือได้เปรียบแล้วอ่ะคือได้เปรียบแล้วทำไมไม่วางเอางี้ดีกว่า คือ ได้เปรียบแล้วนะ อ๋อมันเป็นอย่างนี้อ่ะมันเป็นแผน <laughs> แต่ต้องวางมันจะดีกว่านี้นะแล้วแต่
Red team win.
การเล่นโอ้โหเล่นเทียมเว้น นะซับไฟเบส มันไม่ค่อยได้เล่นบ่อยสักเท่าไหร่ ก็มาเล่นหน่อยแล้วกัน โอ้โหที7มาถึงปาดหัวก่อนเลย เดือดจัด เดือดมาก โอ้โหเดือดจริง โอ้โหที7แล้วครับ โอ้โห ตัวพิบไง <laughs> แต่ก็โดนที7รุ่นหัวอีกแล้วโคตรเดือดเลยว่ะ โคตรโหดเลยมาโคตรโหดเลยมา โอ้โหเรียบร้อย OA ถึง คือเขาแม่นด้วยแหละแต่ว่าที7คือน่ากลัวมากOA เลยลำบากหน่อยนะครับ แต่ว่า เราก็พยายามได้ดีที่สุดไม่ยอมแพ้แล้วนะ มา ผมไม่ยอมแล้วจริงบอกเลย ตัวพิบ
Chain headshot.
กลับก่อนกลับก่อนกลับก่อน ยิงกันโหดมากเลยห้องนี้
Triple kill. Headshot. Chain killer.
โอ้โห โอ้ย มาเราไม่ยอมแพ้พวกนายแล้วจริง เอาคืนบ้างขอให้เราได้ยิงคืนบ้าง
Headshot.
แต่ตัวนี้ก่อนครับ โอ้โหขวา โดนที7รุ่นหัวยับยับเลยอะ
Chain stopper. Double kill.
มา แต่ถ้าเราแม่น OA กว่านี้นี่มันคงจะดีนะครับ แต่เสียดายผมไม่แม่นนะสิ อย่างนี้ต้องหยิบลูกซองมาเล่น <laughs> อยากเล่นเนาะนี่ก็เป็นลูกซองนะครับถือซองไม่ได้ครับพอดู อยากเล่นอยากเล่นอยากเล่นโคตรมันแต่เอาจริงๆนะคือมันเลยตอนนี้มันมากเลย ถึงจะโดนนวดก็ตาม แต่มันนะบอกก่อนเอ้ยเดี๋ยวนะแป๊บเดียวเอง จบแล้ว
Red team win.
เด็ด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  จริงสุดยอดไม่รู้นะคนดูจะรู้สึกมันกับผมหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆคือเฮ้ยผมมันนะเว้ยถึงแม้ว่าแบบโอ้โหจะสู้กับเขาได้แบบ ลำบากก็ตามมาแต่มันว่ะมัน อีกทีนั่นเนี่ย
Kill. Headshot.
โอ้โห ข้างหน้าก็ลำบากแล้วรุ่นสองมาข้างๆอีกเหรอ ฝันซะเลยเนี่ย
Headshot. Triple kill.
อย่าเด้อ มาถึงข้างหลังก็อย่าเด้อ <laughs> นั่นไงกระสุน นะครับยิงมาเลยนี่ไงโอ้โหหน้านิ่ง โอ้โหวัดใจจัดอะ <laughs> เหมาคู่เลย เหมาคู่เลย
Headshot.
โอ้ยร้อนร้อนร้อน <laughs> ร้อน ขึ้นไปข้างบนเหรอ
Chain killer.
เฮ้ยนี่ไง เป็ดเลยแล้วกัน เป็ดเลยแล้วกันเป็ดเลยแล้วกัน
Helmet protection.
<laughs> อย่ามาดูถูกปืนเป็ดนะเว้ย อย่ามาดูถูกปืนเป็ดผมนะบอกเลย
Headshot. Chain headshot.
เนี่ยต้องเอาจริงใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวแล้วว่ะเอาแล้วว่ะ
Chain killer.
โอ้โห โอ้ยโคตรเดือด อ๋อนี่เดือดอีกแล้ว
Double kill.
เฮ้ยเสียงบนหัว
Headshot.
โอ้โห มาเรื่อยเลยว่ะ
Double kill. Headshot. Chain headshot.
เดือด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  เอาเพื่อนดีกว่า โทษทีเพื่อน skin PB เดี๋ยวนี้มันหลากตาเกินนะครับ หลากสีหลาก skin เหลือเกินเดี๋ยวนี้มันดูไม่ออกแล้วไหนเป็นพวกเรา <laughs> โดยเฉพาะโอ้โหเนี่ยชุดดำเนี่ยจริงๆบางทีผมนึกว่าเป็นฝั่งโจรนะเว้ย โอ้หน้าเด้งว่ะหน้าเด้งว่ะ
Chain killer. Chain killer. Headshot.
หลายรอบแล้ว เราได้ยินเสียงปืนนายหลายรอบแล้วเอ้ย เฮ้ย
Chain headshot.
เรียบร้อยเฉียนในช็อตอยู่นง เอ้า <laughs> นึกว่าพ้น <laughs> นึกว่าระเบิดอยู่หลัง ชั้นหนังสือนะครับ เอานี่ไป เดี๋ยวนะ เดี๋ยวไหมโอเค
Headshot.
โคตรมันเลยวะโอ้โหเดือดจัดอะจริง โคตรเดือดอะโคตรเดือดอะ โอ้โหไม่เดือดแล้วตอนนี้
Double kill. Triple kill.
โอ้ยมาว่ะมาว่ะ
Double kill. Triple kill.
Chain stopper.
เอ้าเดี๋ยวขอปั๊มก่อนขอปั๊มก่อนโอ้โหจังหวะโคตรดีเลยวะ <laughs> จังหวะโคตรแบบโคตรดีอ่ะ ดีกับเขาไม่ได้ดีกับเรา ขอทานนะครับ ขออีกทีโอเค ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน เดือดมาก มาอีก3คิวนะครับ จะจบเกมอีก2คิว โอ้โหเรียบร้อย ทีมเราเหมาครับเหมา เยี่ยม เหมาอ่ะโอเคไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าหวังว่าคนดูดูคลิปนี้แล้วจะสนุกสนานนะครับ เจอกันจ้า
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm